อันยอง สวัสดีครับทุกคน เข้าสู่เดือนเมษายน เดือนที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสอง กันแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายคนกำลังมองหาซีรีส์และหนังเกาหลีดูกันอยู่ วันนี้โอติ่งรีวิวขอเสนอ สิบ ซีรีส์ภาพยนตร์เกาหลีห้ามพลาด ประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง จะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ มาที่เรื่องแรก ซีรีส์ที่เราได้เคยพูดถึงไปในช่วงเดือนที่แล้ว แต่โดนเลื่อนฉายมาในเดือนเมษายน กับซีรีส์เรื่อง Tomorrow ซีรีส์แฟนตาซีที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน โดยได้มีนักแสดงนำสี่คน ประกอบไปด้วย โรอุน เอส เอฟ ไนน์ คิมฮีซอน อีซูฮยอก และยุนจีอน เรื่องราวนำมาโดยชเวจุนอุง ชายผู้ตกงานมา สาม ปี และยังหางานทำไม่ได้ แม้ว่าภายนอกนั้น เขาดูเหมือนจะเป็นคนที่ perfect ก็ตาม ระหว่างที่เขากำลังเบื่อหน่ายกับชีวิต หลังจากตกสัมภาษณ์งานอีกครั้ง เขาได้ไปเดินตัดพ้อชีวิตที่สะพานแห่งหนึ่ง แต่แล้วเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเขากำลังไปช่วยคนที่กำลังโดดลงสะพานทำให้เขาต้องอยู่ในสภาพโคม่า ก่อนที่เขาจะได้มาเจอกับยมทูตขององค์กรยมทูตจูมาดึงนำมาโดยยมทูตคูรยอน และอีกหนึ่งสมาชิกคืออิมริงกู ชเวจุนอุงได้กลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งวิญญาณ ที่จะเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมจัดการวิกฤตที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงสูงในการฆ่าตัวตาย และช่วยพวกเขาอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปในฐานะพนักงานสัญญาจ้าง ที่อายุน้อยที่สุด และมีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญอย่างพักจุงกิลที่รับบทโดยอีซูฮยอก ยมทูตมาดขรึม เยือกเย็น เป็นหนึ่งในหัวหน้าทีมของยมทูตด้วย รวมถึงนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างคิมแฮซุกที่ได้แสดงในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงเราติดตาม Tomorrow ได้ทาง NETFLIX เรื่องนี้จะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ออนแอร์ตอนแรกวันที่ หนึ่ง เมษายน เรื่องต่อมา Green Mothers Club ชมรมคุณแม่สีเขียว ซีรีส์จากช่อง เจ ที บี ซี ที่มาออนแอร์ต่อจากเรื่อง เทอร์ตี้ไนน์ ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราวของมิตรภาพ ความรัก และชีวิตของคุณแม่ทั้ง ห้า คน ที่มีลูกๆ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา โดยซีรีส์จะถ่ายทอดมุมมองชีวิตของบรรดาคุณแม่ที่ต้องเติบโตไปพร้อมกับลูกๆของเธอ และเรื่องราวรวมถึงปัญหาต่างๆ ที่ต่างกันออกไป โดยนำมาโดยนักแสดงรุ่นแม่ ห้า คน คือ อีโยวอน รับบทเป็น อีอึนเพียว คุณแม่ดีกรีจบนอก ที่มีความคิดเลี้ยงลูกแบบยืดหยุ่น ชูจาฮยอน รับบทเป็น บยอนชุนฮี คุณแม่สุดสวยที่ต้องการให้ลูกทำตามคำสั่ง และสิ่งที่เธอคิดว่ามันถูกต้องและดีที่สุดเพื่อให้ลูกของเธอได้เข้าเรียนที่สถาบันระดับท็อปของประเทศ คิมกยูริ รับบทเป็น ซอจินฮา อดีตเพื่อนซี้กับอีอึนเพียว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ทั้งคู่ไม่ถูกกัน แม้ว่าชีวิตของเธอจะดูดีทั้งชีวิตแต่งงาน และลูกที่ฉลาดระดับอัจฉริยะ แต่เธอก็เหมือนจะมีความลับบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้ในใจ จางฮเยจินจะรับบทเป็น คิมยองมี คุณแม่ที่มีความมั่นใจตัวเองสูง แต่แฝงไปด้วยความเย่อหยิ่ง จูมินคยอง รับบทเป็น พักยุนจู ลูกพี่รุ่นน้องของอึนพโย ผู้ยิ้มแย้มสดใส แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนของลูกๆของเธอ เธอพร้อมจะทำทุกอย่าง เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของบรรดาแม่ๆ ที่ต่างก็รักลูกๆของพวกเธอ จะเป็นยังไง ซีรีส์จะถ่ายทอดออกมาได้ดีแค่ไหน ต้องรอติดตาม ซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ทาง NETFLIX ออนแอร์ตอนแรก หก เมษายน เรื่องต่อมา Again My Life ซีรีส์กฎหมายสุดระทึกที่ได้นำแสดงโดยอีจุนกิ และคิมจีอึน โดยจะเล่าเรื่องราวของการแก้แค้นของชายหนุ่ม ที่มีโอกาสได้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง เรื่องราวของคิมฮีอู เขาเป็นเด็กมัธยมผลการเรียนแย่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและพยายามอย่างหนัก ในที่สุดเขาก็สอบผ่านได้เรียนในโรงเรียนกฎหมายก่อนจะกลายมาเป็นอัยการ แต่แล้วในระหว่างการสืบสวน การทุจริตของนักการเมือง โจแทซอป เขากลับถูกฆาตกรรม ก่อนจะได้โอกาสฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนนางเอกของเรื่องคิมจีอึนจะรับบทเป็นคิมฮีอา ลูกสาวคนเล็กของประธานบริษัทชอนฮากรุ๊ป เธอเป็นลูกคุณหนูที่มีชีวิตเพียบพร้อม สมบูรณ์แบบ และยังเฉลียวฉลาดอีกด้วย หลังจากที่เธอได้พบกับคิมฮีอู เธอก็เริ่มสนใจในตัวของเขา เรื่องนี้ยังได้ อีคยองยอง นักแสดงรุ่นเก่า ที่จะมารับบทเป็นนักการเมืองโจแทซอป รวมถึงนักแสดงสมทบอย่างจองซังฮุน และคิมแจคยอง ร่วมแสดงอีกด้วย โดยเรื่องนี้จะมีทั้งหมด สิบหก ตอน สามารถรับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางวิว ออกอากาศตอนแรกวันที่ แปด เมษายน เรื่องต่อมา My Liberation Notes ปล่อยใจสู่เสรี ซีรีส์ช่อง เจ ที บี ซี จากฝีมือผู้เขียนบท My Mister โดยจะออนแอร์ต่อจากเรื่อง Forecasting Love and Weather เรื่องราวของสามพี่น้องที่พยายามหลีกหนีชีวิตที่แสนน่าเบื่อ ก่อนที่พวกเขาจะได้พบเจอกับชายหนุ่มแปลกหน้า ซึ่งนักแสดงนำสามคนที่จะมารับบทสามพี่น้องประกอบไปด้วย อี แอล รับบทเป็น ยอมกีจอง พี่สาวคนโตที่มีนิสัยอารมณ์ร้อน เธอรู้สึกเสียดายเวลาในการเดินทางไปกลับโซลจากหมู่บ้านของเธอ เพื่อไปทำงาน เธอยังเป็นคนที่ยังต้องการตามหารักแท้ อีมินกิ รับบทเป็น ยอมชางฮี พี่ชายคนกลาง เขาเป็นชายหนุ่มที่ไม่มีความฝัน ใช้ชีวิตไปวันๆ เขาถูกครอบครัวตัวเองดูถูกดูแคลน และต้องการจะย้ายไปอยู่ในเมือง เพื่อว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าตื่นเต้นขึ้นบ้าง คิมจีวอน รับบทเป็น ยอมมีจอง น้องสาวคนเล็ก เธอเป็นคนเก็บตัว ขี้อาย เธอรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว และอยากเป็นอิสระจากชีวิตที่แสนน่าเบื่อ และหนึ่งตัวละครสำคัญอีกหนึ่งคน คือมิสเตอร์กู ที่จะรับบทโดยซนซอกกู ชายหนุ่มแปลกหน้า หนุ่มขี้เมา ที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ที่จู่ๆก็มาปรากฏตัวที่หมู่บ้านซันโพที่ทั้งสามพี่น้องอาศัยอยู่ ก็ได้พบกับยอมมีจอง ที่จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เรื่องราวความสัมพันธ์ของสามพี่น้องกับชายหนุ่มแปลกหน้าจะเป็นยังไง รอติดตามได้ทาง NETFLIX จะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ออนแอร์ตอนแรก เก้า เมษายน เรื่องต่อมา ยักษ์ Ruthless Operation หรือยักษ์ปฏิบัติการ ยักษ์ล้มยักษ์ ภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ นำแสดงโดย นักแสดงระดับท็อปไม่ว่าจะเป็นโซลคยองกู พัคแฮซู ยังดงกึน อี แอล ซงแจริม กินยอง และจินคยอง พร้อมด้วยนักแสดงญี่ปุ่นอย่างฮิโรยุกิ อิเคอุจิ แต่จะเป็นเรื่องราวของทีมปฏิบัติการลับ เอ็น ไอ เอส ในเมืองเซินหยาง ประเทศจีน หนึ่งในเมืองที่มีสายลับมากที่สุดในโลก เรื่องราวสุดเดือดสุดมันจะเป็นยังไง รับชมซับไทยและพากย์ไทย ภาพยนตร์เรื่องยักษ์ฉาปฏิบัติการยักษ์ล้มยักษ์ แปด เมษายนนี้ทาง NETFLIX เท่านั้น เรื่องต่อมา Our Blues เวลาสีฟ้าหม่น ซีรีส์สุดอบอุ่นหัวใจจากช่อง ที วี เอ็น ที่จะนำมาโดยนักแสดงระดับท็อปของวงการมากมายไม่ว่าจะเป็นอีบยองฮอน ชินมินอา คิมอูบิน ฮันจีมิน อีจองอึน ชาซึงวอน และออมจองฮวา เป็นต้น ซีรีส์โรแมนติกทั้งหวานและขม ชีวิตที่มีขึ้นและลงกับเรื่องราวที่หลากหลาย ของผู้คนที่ใช้ชีวิตและทำงานบนเกาะเชจูที่แสนวุ่นวาย เรื่องราวจะดำเนินขึ้นที่เกาะเชจู ชินมินอา หลังจากที่ไปใช้ชีวิตที่เมืองกงจินจากโฮมทาวน์ชาชาชา คราวนี้เธอจะมาใช้ชีวิตที่เกาะเชจูบ้าง โดยจะรับบทเป็นมินซอนอา หญิงสาวจากเมืองหลวงโซล ผู้มีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นปมในใจของเธอ เธอได้ย้ายมาอยู่เกาะเชจู และได้มาทำงานกับอีดงซอก ชายที่เกิดและเติบโตที่เกาะเชจู เขาใช้ชีวิตกินนอนบนรถบรรทุก แม้ว่าจะมีบ้านให้กลับก็ตาม เขาขยันทำมาหากินและค้าขายกับผู้คนบนเกาะ นอกจากนี้ยังมีตัวละครคู่รองของเรื่องอย่างอียองอกที่รับบทโดยฮันจีมิน ประกบคู่กับคิมอูบิน ที่ได้ comeback คืนจออีกครั้งในบทบาทของพักจองจุน กัปตันเรือหนุ่ม แสนอบอุ่น เขาได้พบกับอียองอก นักประดาน้ำหน้าใหม่ ที่มีบุคลิกร่าเริงสดใส แต่ก็มีข่าวลือที่ไม่ดีมากมายเกี่ยวกับเธอ และยังมีอีกหนึ่งคู่กับคู่วัยเก่า ที่ได้นักแสดงเจ้าบทบาทอย่างอีจองอึน นักแสดงที่ติ่งซีรีส์เกาหลีต้องรู้จักเธอเป็นอย่างดี โดยเธอจะประกบคู่กับชาซึงวอน อีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพ อีจองอึนจะรับบทเป็นจองอึนฮี เจ้าของร้านขายปลาที่ได้มาเจอกับชเวฮันซู ผู้จัดการธนาคารรักแรกของเธอในรอบ สามสิบ ปี ฮันซูได้กลับมาทำงานในสาขาบ้านเกิด แม้ว่าเขาจะเกิดในฐานะยากจน แต่ก็ดิ้นรนสู้ชีวิตจนจบมหาวิทยาลัยในโซล ก่อนจะได้มีโอกาสกลับมาที่เกาะเชจูบ้านเกิด และได้มาพบกับจองอึนฮีอีกครั้งหนึ่ง ส่วนออมจองฮวาจะรับบทเป็นโกมีรัน เพื่อนสนิทของจองอึนฮีที่กลับมาอยู่เกาะเชจู เพราะเบื่อชีวิตในเมือง หลายคนอาจจะคิดว่าเธอมีชีวิตที่ดี แต่เธอแต่งงานและหย่ามาแล้ว สาม ครั้ง และในเรื่องนี้ก็ยังมีตัวละครอีกมากมายที่เราจะได้เห็น พร้อมกับเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจ เชื่อว่าเรื่องนี้จะฮีลหัวใจคนดูได้อย่างแน่นอน โดยเรื่องนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ตอน ออกอากาศต่อจาก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ดูซับไทย แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง NETFLIX ออกอากาศตอนแรกวันที่ เก้า เมษายน เรื่องต่อมา Love All Play ซีรีส์กีฬาที่ได้พระเอกนางเอกดาวรุ่งมาแรงอย่างแชจงฮยอบ ประกบคู่กับพักจูฮยอน เรื่องราวของซีรีส์จะมีกีฬาแบดมินตันเป็นตัวดำเนินเรื่อง เรื่องราวของพักแทจุน นักกีฬาแบดมินตัน ที่คิดว่าการเป็นนักกีฬาเป็นแค่งานอย่างหนึ่งเท่านั้น เขาเข้าสู่วงการเพราะธุรกิจขายอุปกรณ์แบดมินตันของครอบครัว แต่แล้วเขาก็เริ่มหลงใหลในกีฬาแบดมินตัน หลังจากได้พบกับพักแทยัง อดีตนักกีฬาแบดมินตันตัวเต็งของโอลิมปิกที่ต้องอำลาวงการไป สาม ปี จากข่าวฉาวในเรื่องของการติดสินบน เธอกลับมาอีกครั้งด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยมที่ทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ยังมีนักแสดงหลักอีกหนึ่งคนคือพักจีฮยอน เธอจะรับบทเป็นพักจุนยอง นักกีฬาแบดมินตันดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกที่ต้องหยุดเล่นไป จากอาการบาดเจ็บก่อนที่เธอจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสมทบดาวรุ่งอีกมากมายในเรื่องนี้ เรื่องราวของหนุ่มสาวนักแบดมินตันที่ไล่ตามความฝันจะเป็นยังไง รอติดตามรับชมซับไทยได้ทาง Disney Plus Hotstar โดยจะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ออนแอร์ตอนแรกวันที่ ยี่สิบ เมษายน เรื่องต่อมา Shooting Star ซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเบื้องหลังของการทำงานในวงการบันเทิง โดยจะนำมาโดยการประกบคู่ของอีซองคยอง เจ้าแม่ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้และพระเอกป้ายแดงอย่างคิมยองแด เรื่องราวของโอฮันบยอน หัวหน้าทีมฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท Star Force Entertainment เธอมีความสามารถที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดที่โน้มน้าวจิตใจผู้คนได้ และมีทักษะการบริหารจัดการอันยอดเยี่ยม รวมถึงได้รับการยอมรับในวงการ แต่เธอก็ต้องมาเจอคู่ปรับที่รับมือยากอย่างกงแทซองซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปของ Star Force Entertainment แม้ว่าจะมีภาพลักษณ์สุดหล่อสุภาพเรียบร้อย แต่เขามักจะมีความอารมณ์ร้อน ชอบเอาชนะ และมักจะมีปากเสียงกับโอฮันบยอนอยู่เป็นประจำ เรื่องนี้ยังมีนักแสดงสมทบฝีมือดีอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นยุนจงฮุนที่จะมารับบทเป็นคังยุนซอง ผู้จัดการส่วนตัวที่มีภาพลักษณ์หล่อเหลาดูดี จนหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นดารา และคิมยุนเฮอีกหนึ่งผู้จัดการที่เป็นอดีตนักเทควันโด เรื่องราวเบื้องหลังของวงการบันเทิงจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ความสัมพันธ์ของคู่พระเอกดาราดัง กับนางเอกที่ทำงานเบื้องหลัง จะลงเอยยังไง ติดตามดู Shooting Star ได้ทาง VIU หรือ iQIYI และทาง WETV โดยจะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ออนแอร์ตอนแรกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เรื่องต่อมา From Now On Showtime ซีรีส์แฟนตาซีลึกลับโรแมนติกคอมเมดี้ เรื่องราวการไขคดีของนักมายากลที่มองเห็นผีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิง ซึ่งจะเป็นการประกบคู่ของพักแฮจินและจินกีจู ซีรีส์จะนำมาโดยชาชาอุง นักมายากลหนุ่มที่มีชื่อเสียง นอกจากจะหน้าตาหล่อเหลาแล้ว ก็ยังมีฝีมือการทำการแสดงมายากลระดับเทพ และเป็นคนดังที่ออกทีวีบ่อยๆ ซึ่งความสามารถพิเศษของเขาก็คือ เขาสามารถมองเห็นและคุยกับผีได้ เขาได้มาพบกับโกซึลแฮ ตำรวจสาวไฟแรงและรักความยุติธรรม ทั้งคู่ได้จับพลัดจับผลูต้องมาร่วมมือกันในการไขคดีต่างๆ โดยได้รับความช่วยเหลือจากบรรดาภูตผี ก่อนจะค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เรื่องราวจะเป็นยังไง รอติดตาม From Now On Showtime ได้ทาง VIU โดยจะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ออนแอร์ตอนแรกวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เรื่องต่อมา The Killers Shopping List จะเป็นยังไง ถ้าเบาะแสคดีฆาตกรรมอยู่ที่ใบเสร็จของร้านสะดวกซื้อ ซีรีส์คอมเมดี้สืบสวนสอบสวนที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกัน โดยได้นักแสดงหนุ่ม อารมณ์ดี เจ้าของฉายาเจ้าชายเอเชียอย่าง อีกวางซู มาประกบคู่กับซอฮยอน เอ โอ เอ พร้อมด้วยนักแสดงรุ่นแม่อย่างจินฮีคยอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกิดมีการพบศพในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถบชานเมืองกรุงโซล ซึ่งต่อมาหลักฐานชิ้นสำคัญในการไขคดีนี้ก็คือใบเสร็จการซื้อของจากมินิมาร์ทแห่งหนึ่ง โดยตัวละครหลักประกอบไปด้วย อันแดซอง พนักงานแคชเชียร์ของ เอ็ม เอส Mart เขาเป็นหนุ่มที่มีความจำเป็นเลิศ แต่สอบเข้ารับราชการระดับ เก้า ไม่ผ่าน ติดต่อกันมา สาม ปีแล้ว เขามาทำงานพาร์ทไทม์ในช่วงเตรียมสอบที่มินิมาร์ทแห่งนี้ที่แม่ของเขา จองมยองซุกเป็นเจ้าของ แดซองยังมีแฟนสาวด้วยซึ่งก็คือโดอาฮีตำรวจสาวที่รักความยุติธรรมและทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนและไขคดีต่างๆ พวกเขาทั้งสามคนจะช่วยกันตามหาความจริงของคดีฆาตกรรมได้หรือไม่ ต้องรอติดตาม เรื่องนี้จะเป็นมินิซีรีส์มีทั้งหมด แปด ตอน ออนแอร์ตอนแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สามารถรับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง VIU และ iQiYi เรื่องสุดท้าย Monstrous ซีรีส์ลึกลับเหนือธรรมชาติ จากฝีมือผู้กำกับ Train to Busan ที่เล่าเรื่องราวของผู้คนที่ถูกต้องสาปจากสิ่งลี้ลับบางอย่าง โดยนำมาโดยนักแสดงอย่าง คูฮโยฮวานที่มารับบทเป็นจองกีฮุน นักโบราณคดีที่ศึกษาเรื่องราวปรากฏการณ์แปลกๆเหนือธรรมชาติ ปัจจุบันเขากำลังทำนิตยสารและกลายมาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีช่องชื่อ Monthly Ghost Story ในระหว่างที่กำลังค้นคว้าเรื่องกุยบุญหรือพระพุทธรูปที่มีผีสิงเขาก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์สุดน่าสะพรึงกลัว อีกหนึ่งตัวละครสำคัญของเรื่อง อีซูจิน ที่ได้นักแสดงสาว ชินฮยอนบิน มารับบทนี้ เธอเป็นนักโบราณคดีฝีมือดี และเป็นอดีตภรรยาของกีฮุนพระเอกของเรื่อง เมื่อลูกของเธอเสียชีวิต เธอทิ้งทุกอย่างเพื่อไปที่เมืองจินยางทำให้เธอพบกับเหตุการณ์ลึกลับ และที่นั่นจะทำให้เธอพบกับสิ่งที่เธอกำลังตามหาอยู่ นอกจากนักแสดงคู่หลักของเรื่องแล้ว ก็ยังมีนักแสดงสมทบทั้งคิมจียอง นัมดารึม ควักดงยอน และพักโฮซานร่วมแสดงด้วย ใครที่ชอบเรื่องราวลึกลับเหนือธรรมชาติต้องห้ามพลาด เรื่องนี้เป็นมินิซีรีส์ หก ตอนจบ สามารถรับชมซับไทยได้ทาง VIU ออนแอร์ตอนแรก ยี่สิบเก้า เมษายน เป็นไงบ้างครับกับ สิบ ซีรีส์ภาพยนตร์เกาหลีห้ามพลาด ประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นี่เป็นแค่ สิบ เรื่องเท่านั้น ที่เรารวบรวมมาชอบเรื่องไหนกันบ้าง และรอติดตามเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง